สนุกสรานเริงรมเขาเรามาชื่นชมบันเทิงเริงใจ เหน็ดเหนื่อยการงานปานใดนำทิ้งไปไม่ควรเก็บมากังวล ราชมงคลเรามารวมใจรื่นเริงกันให้สบายอุรา สุขก็จะนำพาชีวิตเราไม่เหงาไม่เศร้าเดียวดายสนุกสุขเริงชีวาเสียงเพลงพัวราชาพาเพลินใจกายพี่และน้องเพื่อนพ้องเรามารื่นเริง
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสารก้าวราชมงคลในที่นี่ RMUT ค่ะกับดิฉันดาริสาตระกุลเงกพบกันในช่วงเวลานี้โดยประมาณนั่นเองค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz ค่ะสำหรับวันนี้ที่นี่ RMUT หลากหลายข้อมูลข่าวสารจากชาวราชมงคลคัดสรรนำเสนอผู้ฟัง3ช่วงรายการของเรานะคะเปิดตัวกันกับช่วงแรกเปิดบ้านราชมงคลกันค่ะเปิดบ้านราชมงคลในวันนี้นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับราชมงคลทั้ง8แห่งนะคะรวมไปถึงวว.สร้างเครือข่ายทางวิชาการพัฒนากำลังคนขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศค่ะรองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในฐานะประธานที่ประชุมคณะกรรมาธิการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจในการพัฒนากำลังคนเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศนะคะระหว่างเครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าวว.ค่ะรูปแบบเป็นออนไลน์นะคะผ่านโปรแกรม Zoom Meeting โดยมีศาสตราจารย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลค่ะปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในพิธีค่ะสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้นะคะเป็นความร่วมมือของวว.และเครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง9แห่งดำเนินการนะคะให้คำปรึกษาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องทั้งทางทฤษฎีและภาคปฏิบัติค่ะเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อภาคอุตสาหกรรมของประเทศสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์บุคลากรสถานที่และการฝึกอบรมทางวิชาชีพนะคะเพื่อยกระดับศักยภาพการวิจัยพัฒนาร่วมกันนะคะดำเนินกิจกรรมทางวิชาการการวิจัยและบริการทางวิชาการเพื่อยกระดับศักยภาพค่ะและเพิ่มขีดความสามารถด้านกำลังคนเครื่องมือห้องปฏิบัติการและการพัฒนาหลักสูตร Non-Degree เพื่อพัฒนากำลังคนเข้าสู่อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศค่ะการเรียนและการอบรมที่ไม่ได้รับปริญญานะคะการเทียบโอนความรู้และประสบการณ์เพื่อสะสมในธนาคารหน่วยกิตให้กำลังคนสามารถรับประกาศนียบัตรหรือคุณวุฒิที่สูงขึ้นตามความต้องการของประเทศได้นั่นเองค่ะปิดท้ายช่วงนี้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประกาศรับสมัครนักศึกษาชาวต่างชาติเข้าร่วมโครงการ eCube I Scholarship 2022 นะคะตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะตามที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาต่างชาติเข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท รวมไปถึงปริญญาเอกในหลักสูตรภาษาไทยที่มหาวิทยาลัยเปิดสอนนะคะภายใต้โครงการ eCube i Scholarship นะคะเพื่อยกระดับมทรธัญบุรีค่ะไปสู่มาตรฐานด้านการศึกษาระดับโลกนั่นเองค่ะรวมไปถึงเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติค่ะซึ่งในปีการศึกษา 2565 นี้มทรธัญบุรีนะคะมีความประสงค์รับสมัครนักศึกษาชาวต่างชาติเพื่อเข้าร่วมโครงการ eCube i Scholarship 2022 นะคะโดยกำหนดโควต้าเปิดรับสมัครนักศึกษาชาวต่างชาติระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษาจำนวน 60 คนด้วยกันกำหนดเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 และจะมีการประกาศผลการคัดเลือกนักศึกษาวันที่ 20 เมษายน 2565 ค่ะผู้ที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ www.eng.rmutt.ac.th ค่ะหรือที่ทางแฟนเพจ Facebook RMUTT ISD นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังคะพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามรอบรู้ก้าวราชมงคลกันค่ะ
เทศกาลปีใหม่ ขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยจราจร อย่าลืมตรวจรถก่อนใช้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
โรงเรียนสาธิตนวัตกรรมราชมงคลธัญบุรีสร้างทักษะผู้เรียนให้เป็นนักปฏิบัติพร้อมรับสมัครนักเรียนใหม่ประจำปีการศึกษา 2565 รอบโควต้าใน 3 ระดับชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ตั้งแต่บัดนี้ถึง 14 มกราคม 2565 สมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.ids.rmutt.ac.th หรือโทร 02-549-4759 โรงเรียนสาธิตนวัตกรรม Knowledge Together with Conscience Create Innovation Head to Well Doer
คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ใน 5 สาขาวิชาหลัก สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ เรียนรู้งานบริหาร ออกแบบ เขียนแบบภูมิทัศน์ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เรียนรู้ด้านการผลิตและการแปรรูปอาหาร สาขาประมง เรียนรู้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ส่งเสริมการทำประมง สาขาผลิตพืช เรียนรู้การปลูก ดูแลผลิตเมล็ดพันธุ์พืช และสาขาสัตวศาสตร์ เรียนรู้ทักษะการผลิตสัตว์เศรษฐกิจ
และหากคุณอยากเรียนรู้ทักษะทางการเกษตรมากกว่านี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 592 1943 หรือคลิกดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ www.oreg.rmutt.ac.th รอบรู้ก้าวราชมงคลในวันนี้นะคะไปกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานร่วมต้อนรับศิลปินไทยและเทศในงาน International Preview มหกรรมศิลปะนานาชาติค่ะ
เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2564 นางสาวจุฬาลักษณ์ พลเสนา ผู้อำนวยการสถาบันบริการวิชาการแห่งมทรอีสาน และอาจารย์บุญเกิด ศรีสุขา อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัย เข้าร่วมเปิดกิจกรรม International Preview มหกรรมศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 ณ ห้องประชุมตะโกรายหนึ่ง อาคารสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน มทรอีสาน โดยมีนายสมเกียรติ วิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดกิจกรรม สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคม 2564 เพื่อสร้างการรับรู้และเผยแพร่การจัดงานมหกรรมศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 ภายใต้แนวคิดหลักเซิงศิลป์ถิ่นย่าโม กระตุ้นการชมผลงานจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ซึ่งกิจกรรมเป็นการนำชมผลงานของศิลปินในพื้นที่จัดงาน ซึ่งได้ถูกสร้างสรรค์ขึ้นจากศิลปินที่มีชื่อเสียงจาก 25 ประเทศทั่วโลกจำนวน 53 คน ในพื้นที่หลัก 3 พื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาได้แก่ อำเภอปากช่อง ณ หอศิลป์พิมานทิพย์ อำเภอพิมาย ในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมาย และอำเภอเมือง เช่นบริเวณบ้านพักผู้พิพากษา ลานย่าโม สวนบุงตะหลัว สวนสัตว์นครราชสีมา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน และหอสมุดเฉลิมพระเกียรติ ร.9 นครราชสีมาสำหรับนิทรรศการการแสดงศิลปกรรมร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale โคราช 2021 จะมีการจัดแสดงผลงานตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Facebook www.facebook.com/pg/ThailandBiennaleKorat2021 หรือสอบถามได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา หมายเลขโทรศัพท์ 044-220-898 วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสาน รายงาน
ต่อกันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรีนะคะร่วมแสดงนวัตกรรมด้านการเกษตรและอาหารภายในงาน Food Innovation Fair 2021 ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี ได้รับเกียรติร่วมแสดงนวัตกรรมทางด้านการเกษตรและอาหาร ภายใต้งานสัมมนาและแสดงสินค้านวัตกรรมเกษตรจันทบุรี มหานครผลไม้ Fruit Innovation Fair 2021 ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างหอการค้าจังหวัดจันทบุรี และกลุ่มภาคีเครือข่าย โดยคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร ได้จัดแสดงนวัตกรรมทางด้านการเกษตร การแปรรูป และสินค้าเพื่อการเกษตร อาทิ ผลิตภัณฑ์หัวเชื้อไตรโคเดอร์มา สรรพคุณรักษาราสีชมพู น้ำหมักบำรุงต้น เครื่องดื่มน้ำทุเรียน น้ำส้มหมักจากเงาะเป็นต้น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันนิกา เจริญสุข ผู้ช่วยศาสตราจารย์สรันรัตน์ พ่วงบริสุทธิ์ ดร.สุรีพรบุญนา อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการและพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์วันสิริหิรันเกิด อาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีการอาหาร ร่วมให้การต้อนรับ นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในโอกาสเป็นประธานในการเปิดงาน และร่วมรับชมบูธนิทรรศการ ในวันที่ 10 ธันวาคม 2564 นอกจากนี้ บริเวณภายนอกอาคารสัมมนา ยังมีการจัดแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการเกษตร นวัตกรรมแช่เยือกแข็งผลไม้เมืองร้อน โดยคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตจันทบุรีอีกด้วย ปรีดาพร อุปสาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รายงาน
ด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะร่วมเปิดบูธสาธิตการปั้นตุ๊กตาชนเผ่าดาราอั้งค่ะผลิตภัณฑ์จากชาในเทศกาลดีอร่อยโครงการหลวง
มทร.ล้านนา ร่วมเปิดบูธสาธิตปั้นตุ๊กตาชนเผ่าดาราอั้งผลิตภัณฑ์จากใบชาในงานเทศกาลดีอร่อยโครงการหลวงเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จตุริศทองปลอน รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมพิธีเปิดเทศกาลดีอร่อยโครงการหลวง Royal Project Fest for Farm โดยพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานในพิธีเปิด ณ บริเวณสวนไผ่ร้านมูลนิธิโครงการหลวงสาขาเอาท์เลทแม่เหียะ จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งโอกาสนี้คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์มทร.ล้านนา โดยความร่วมมือของหลักสูตรเซรามิก สาขาเทคโนโลยีศิลป์ และมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกันทำตุ๊กตาชาโครงการหลวง เรียกว่าตุ๊กตาชนเผ่าดาราอั้งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หัตถศิลป์จากใบชาแห้ง เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีการเพิ่มมูลค่าชาให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนการบริหารจัดการขยะเหลือศูนย์ Zero Waste บนพื้นที่สูงเทศกาลดีอร่อยโครงการหลวงจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24-29 ธันวาคม 2564 เพื่อส่งต่อผลิตผลของเกษตรกรที่มีปริมาณมากในช่วงเวลานี้ให้กับประชาชนได้บริโภคผลิตภัณฑ์ ผลิตผลที่ดีอร่อยสดสะอาด ทั้งยังเป็นการเผยแพร่กิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าในพื้นที่ส่งเสริมของโครงการหลวง โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง ส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าของชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว เรียนรู้วิถีชีวิตชนเผ่า โดยได้จำลองบ้านของชนเผ่าเช่น เผ่าคะฉิน ปกากยอ รั้ว สาธิตทอผ้า นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม ที่เป็นเอกลักษณ์จากร้านสวัสดิการของศูนย์พัฒนาโครงการหลวง และสถานีวิจัย ในบรรยากาศกาดมั่วหัวหอมของชุมชนแม่เหีย ภายใต้มาตรการแบบ New Normal สิริญญา ณ นคร วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
ส่วนทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมกับมูลนิธิพัฒนาศักยภาพคนพิการนะคะพัฒนาด้านการเกษตรเสริมนวัตกรรมใหม่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่ะ
นาวาอากาศเอกภราดรคุ้มทรัพย์ ประธานมูลนิธิพัฒนาศักยภาพคนพิการ นายกิติพงษ์เอื้อพิพัฒนากูล ที่ปรึกษามูลนิธิ พร้อมนายสหรัฐธีรคำพร ตัวแทนผู้บริหารบริษัท TSCG Group จำกัด เข้าพบดร.ณัฐวรพล รัตน์สิริวัชรบุญ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัชยาธร วัฒธิกรสิริกุล ผู้ช่วยอธิการบดี ฝ่ายอุตสาหกรรมและภาคีความร่วมมือ โดยได้ปรึกษาหารือแนวทางการขับเคลื่อนปัญหาและอุปสรรคต่อการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าว เพื่อพัฒนาศักยภาพคนพิการ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีภาคีเครือข่ายร่วมให้การสนับสนุน แต่ปัจจุบันยังขาดทรัพยากร และปัจจัยอื่นอีกหลายประการ เป็นสาเหตุที่ไม่สามารถทำการขับเคลื่อนอย่างยั่งยืน จึงมีแนวคิดให้ภาคการศึกษา มีส่วนร่วมสนับสนุนผลักดัน เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้พิการ ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายหลังการประชุม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มีความพร้อมผลักดันช่วยเหลือผู้พิการ เพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ด้วยการน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มาขับเคลื่อนและผลักดันโครงการเกษตรนวัตกรรมใหม่ เพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้โอกาสผู้พิการได้มีพื้นที่แสดงออกซึ่งความสามารถ และพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
ปิดท้ายกับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวนะคะภายใต้โครงการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าและสุขภาพสัตว์เลี้ยงในชุมชนค่ะ
คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ผ่าตัด ทำหมัน สำหรับสุนัขและแมว เพื่อเป็นการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยง ซึ่งเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้า สร้างจิตสำนึกให้ประชาชน ตระหนักถึงความสำคัญของโรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงกระตุ้นเตือนให้กลุ่มผู้เลี้ยงสุนัขและแมว ทราบถึงหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสังคม ภายใต้โครงการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า และสุขภาพสัตว์เลี้ยงในชุมชน โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-17 ธันวาคม 2564 ณ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก สยุมพรบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก รายงาน
คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าข่าวสารงานวิจัยกันค่ะ
หากคุณอยากเป็นไอดอลของคนยุคใหม่ มาสมัครเรียนกับเราสิคะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เรามีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ควบคู่กับวิชาชีพครูที่เน้นปฏิบัติ เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตจริงให้กับผู้เรียน
โดยผ่านการขัดเกลาจากบุคลากรที่มีความสามารถและสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพทำให้ผู้เรียนมีโอกาสที่สามารถพัฒนาตัวเองในด้านความรู้ ความสามารถ และคุณภาพชีวิตที่ดี เหมาะสมกับไอดอลของคนยุคใหม่ โดยมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษา สู่มาตรฐานสากล
สามารถสมัครได้ที่ www.teched.rmutt.ac.th หรือโทร 0 2549 4713 0 2549 4723 สร้างคนสู่สากลพัฒนาสังคมในยุคดิจิทัล
สร้างคนสู่สากลพัฒนาสังคมในยุคดิจิทัล เทศกาลปีใหม่ ขับขี่ปลอดภัย สร้างวินัยจราจร อย่าลืมตรวจรถก่อนใช้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ถึงเวลาเปิดประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
It's time to explore new way of learning English for communication.
ภาษาอังกฤษในอุตสาหกรรมการบิน
May I see your boarding pass, please? Now, sit back, relax, and enjoy the flight.
ภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยว
We had like to give you a warm welcome to City of Angel.
และภาษาอังกฤษในงานบริการโรงแรม
How may I best assist you? We hope you enjoy the stay at our hotel.
เสริมทักษะการเรียนรู้เพิ่มเติมกับเราได้ที่คณะศิลปศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี www.larts.rmutt.ac.th
ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ข่าวสารงานวิจัยนำเสนอข่าวสารเรื่องราวของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคิดค้นนวัตกรรมสารสกัดมะนาวสับปะรดสหกรณ์เกษตรสบปราบจังหวัดลำปางนะคะกระตุ้นคอลลาเจนช่วยให้ผิวกระจ่างใสชะลอวัยค่ะนวัตกรรมผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางไทยผลิตภัณฑ์เพื่อความงามช่วยผิวขาวชะลอวัยเสริมสร้างคอลลาเจนของสหกรณ์การเกษตรสบปราบจำกัดจังหวัดลำปางนะคะเป็นนวัตกรรมที่สามารถเพิ่มมูลค่ามะนาวสับปะรดราคาตกต่ำและล้นตลาดนะคะเป็นผลงานวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กรวินวิทย์บุญพิสุทธินันท์นักวิจัยและอาจารย์คณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั่นเองค่ะซึ่งได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ค่ะโดยนางสาวสมคิดอุ่นแก้วนะคะผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรสบปราบจำกัดบอกนะคะว่าในพื้นที่อำเภอสบปราบมีการปลูกสับปะรดและก็มะนาวจำนวนมากซึ่งในช่วงที่ราคาตกต่ำทำให้สินค้านั้นล้นตลาดนั่นเองจึงอยากจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะโดยมีโอกาสนะคะเข้าไปร่วมคลัสเตอร์สมุนไพรและได้รับคำปรึกษาและข้อแนะนำนะคะจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กรวินวิทย์บุญพิสุทธินันท์ค่ะซึ่งได้นำศาสตร์ทางการแพทย์แผนไทยประยุกต์ร่วมกันนะคะกับการวิจัยในห้องปฏิบัติการขั้นสูงเพื่อการพัฒนาสินค้าการเกษตรของทางกลุ่มโดยทำการสกัดสารสกัดจากมะนาวแล้วก็สับปะรดค่ะแล้วก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความงามเกิดขึ้นจะประกอบไปด้วยเซรั่ม30 มิลลิลิตรราคา250 บาทโทนเนอร์ขนาด 1,000 มิลลิลิตร250 บาทค่ะโลชั่นขนาด200 มิลลิลิตรนะคะ250 บาทและสบู่ราคา70 บาทวางจำหน่ายนอกเหนือจากนี้นะคะจะมีสินค้าทางการเกษตรของกลุ่มเป็นการสร้างรายได้และก็ช่วยระบายสินค้าให้เกษตรกรอีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กรวินวิทย์นะคะบอกเพิ่มเติมค่ะว่าได้ทำการศึกษาวิจัยสับปะรดและก็มะนาวของทางกลุ่มเกษตรกรโดยทำการสกัดแยกน้ำแล้วก็เปลือกออกจากกันแล้วก็นำไปสกัดต่อด้วยกระบวนการที่เหมาะสมนะคะซึ่งพบว่าสารสกัดมีสารกลุ่มไกลโคไซด์เชนโทนดูมารินเทอร์ฟีนอยด์และชาโปนินเป็นองค์ประกอบหลักนั่นเองซึ่งมีฤทธิ์ต้านออกซิเดชันค่ะดีกว่าวิตามินซีถึง40เท่าเลยนอกจากนี้นะคะยังพบค่ะว่าเป็นสารสกัดที่มีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะซึ่งเป็นเอนไซม์สำคัญในกระบวนการสังเคราะห์เม็ดสีเมลานินของผิวหนังซึ่งดีกว่ากรดโคจิกประมาณ6เท่านั่นเองค่ะแล้วก็ยังสามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินในเซลล์เมลาโนไซต์นะคะรวมไปถึงและมีการกระตุ้นด้วยการสร้างเส้นใยคอลลาเจนในเซลล์ผิวหนังของมนุษย์ได้ดีมากค่ะจากการศึกษาฤทธิ์ทางชีวภาพของสารสกัดสับปะรดและก็มะนาวนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางบำรุงผิว โดยได้พัฒนานะคะผลิตภัณฑ์ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสชะลอวัยและเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวได้อีกด้วยค่ะผู้ที่สนใจสามารถสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สารสกัดมะนาวและสับปะรดได้นะคะสหกรณ์การเกษตรสบปราบจำกัดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะได้ที่คุณสมคิด 0899515323 หรือทางแฟนเพจ Facebook นะคะสหกรณ์การเกษตรสบปราบจำกัดนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะทั้งหมดที่การสรุปประเด็นสาระข่าวสารต่างๆในรอบรั้วก้าวราชมงคลของเรานั่นเองค่ะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆจากรอบรั้วราชมงคลกันใหม่ในครั้งถัดไปค่ะกับดิฉันดริศาตระกูลเง็กและในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยนั่นเองวันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
FM 89.5 MHz สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี